Get that big one, Noah. Ooh, look at this one, and this one, and this one.
โนอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์นะคะ ตอนเที่ยงๆนะคะพอบ้านเราหยุดนะคะ เด็กๆก็อยากตกปลากันอีกนะคะ เราก็จะมาทะเลสาบนะคะ แถวบ้านเกตตรงนี้นะคะ ที่นี้นะคะเราเคยเข้ามากันแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะเข้ามานะคะ นอกจากตกปลานะคะ ยังเจอเห็ดนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ สีสันแปลกๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะเนี่ยนะคะ เด็กๆกำลังเดินเข้าไป หาที่นะคะ ว่าจะนั่งตรงไหนกันดีนะคะเนี่ยนะคะ อันแรกเลยค่ะไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ เกดก็ไม่ถนัดเรื่องเห็ดนะคะเนี่ยนะคะ ดอกเบ้อเร่อเลยเห็นไหมคะ สีแดงนะคะ นี่นะคะ สีม่วงนะคะ แบบนี้ก็ไม่เคยเจอนะคะ สีม่วงดอกม่วงแบบนี้นะคะ เยอะมากเลยนะคะ ที่เกดเห็นนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นเห็ดทั่วไปนะคะ ก็จะมีหลายประเภทนะ เดี๋ยวเกดจะพาไปดูเนี่ยนะคะ สีม่วงๆนะคะ ใครรู้บอกทีนะคะ เห็ดชื่ออะไรนะคะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ม่วงเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ตรงพื้นนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะเนี่ยนะคะ เกดไม่ถนัดนะคะ เรื่องเห็ดนะคะ ถ้าเจอก็ถ่ายมาให้กันชมนะคะ พอบ้านเราพาเด็กๆมาตกปลากันนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาไปดูนะคะ ว่าได้ปลากี่ตัวกันนะคะ วันนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็บรรยากาศดีนะคะ แถวนี้นะคะ บ้านเกดนะคะ ไม่ไกลนะคะ ขับรถ 2 นาที 5 นาทีก็ถึงนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็เป็ดนะคะ น้องเป็ดเล่นน้ำนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยนะคะ พาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้นะคะ เข้าป่ากันอีกแล้วนะคะ เจออะไรคะ เจอเห็ดอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็ด ถ้าคนเก็บเห็ดจริงๆเนี่ยนะ น่าจะมาเก็บกันได้หลายนะคะ เก็บไม่เก็บนะคะ เนี่ยนะคะ ซื้อกินเอานะคะ ได้แล้วนะคะ ปลานะคะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ อ่ะ ตัวเล็กนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ เนี่ยนะคะ เพื่อนๆดูกันนะคะ เด็กๆได้ปลากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
Got it.
Can I hold him?
Yeah.
I'm a brave boy.
You ready?
Yeah, he's Let me hold him.
Okay. So you take your hand and you slide it down. Show mama and give a thumbs up.
She's
เด็กๆตกปลานะคะ เดี๋ยวเกดจะเดินเข้าป่าต่อนะคะ เนี่ยนะคะ ไปดูเห็ดกันต่อนะคะ สีม่วงอีกแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เกดก็เคยมาเดินนะคะ ป่าตรงนี้นะคะ แต่ไม่เคยเห็นนะคะ สีม่วงนะคะ เป็นยังไงคะ ดอกน่าจะกินไม่ได้นะคะ สีม่วง อันนี้ก็สีเหลืองนะคะ ไม่เคยเห็นอีกแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะคะ สีเหลืองนะคะ เหลืองแบบเหลืองเข้มเลยนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ก็ม่วงนะคะ ข้างล่างนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะ 1 2 3 นะคะ เนี่ยนะคะ มีอีกนะคะ อันนั้นก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้นะคะ หลบอยู่ตรงนี้นะคะ ม่วงๆเนี่ยนะคะ โอ้โห สีสันแบบว่าสดใสอะน่าจะกินไม่ได้นี่เกดว่านะสีมันแบบแปลกอะนะคะไม่เคยเห็นใครกินสีม่วงอะนะคะ เนี่ยนะคะแล้วก็มีอีกนะคะเนี่ยค่ะข้างในนะคะบานๆอยู่นะคะเนี่ยนะคะโอ๊ยเต็มไปหมดเลยค่ะอันนี้ก็แปลกๆนะคะเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะเหมือนแบบสีขาวๆเมือกๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะคะก็เป็นป่านะคะคนก็จะมาเดิน ออกกำลังกายกันนะคะพาน้องหมามาเดินนี่ข้างในนะคะก็เป็นสีเหลืองๆนะคะ แม่ก็ไม่เคยเห็นนะคะอันนี้ก็แบบน่าจะเป็นเห็ดทั่วไปนะคะเนี่ยนะคะได้ปลาอีกแล้วนะคะพ่อบ้านเรานะคะเนี่ยตัวเล็กนะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะตกปลานะคะเกดก็จะสรรหากันไปนะคะไปตรงนั้นตรงนี้นะคะอันนี้นะคะกำลังกลับบ้านค่ะดอกเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยไม่รู้กินได้ป่ะน่าจะกินได้มั้งคะเกดก็ไม่กล้าเก็บนี่สีเหลืองนะคะเจออีกแล้วนะคะนี่นะคะแล้วก็นี่นะคะอะไรก็ไม่รู้นะคะอยู่ตรงโคนต้นไม้นะคะเห็ดนะคะเห็ดแปลกๆนี่ดอกเบ้อเร่อนะคะเนี่ยนะคะก่อนกลับบ้านนะคะระหว่างทางนะคะไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสองฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ